ขอจเจริญพรมาอย่างญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ธรรมภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ เมื่อวันก่อนจะมานำเรื่องของมัทธะกุณฑลีเทพบุตรมาบรรยายให้โย,ยมได้ติดตามรับฟังซึ่งมัทธะกุณตลีนั้นเป็นลูกชายของพราหมณ์ผู้มีทรัพย์มากแต่พราหมณ์เป็นคนขี้เหนียวตรนีสอนลูกไม่ให้ศรัทธาในพระพุทธเจ้านะไม่ไม่อยากให้ไปพบพระพุทธเจ้าทีนี้วันหนึ่งเนี่ยมัทธะกุณฑลีเขาก็ป่วยนะป่วยหนักใกล้จะตายวันงนั้นเถอะ พราม์ก็เอาลูกชายมานอนอยู่ที่ชานหน้าบ้านโตพระองค์ก็ทรงเล็งเห็นว่าคือตรวจดูสัตว์โลกมักกุณรลีก็เข้ามาในข่ายพยานของพระองค์โปองทรงรู้ว่ามาัตตคุณรีเนี่ยไม่เคยทําบุญอะไรไว้เลยเป็นมิจฉาทิฏฐิคือเข้าใจผิดเหมือนพ่อนะตายแล้วก็จะต้องตกนรกถ้าองค์ไม่ไปโปรดเนี่ยเขาก็จะต้องตกนรกแต่ถ้าเขา แต่ถ้าพระองค์ทรงสเสด็จไปโปรดเขาเลื่อมใสในพระองค์เนี่ยเมื่อเขาตายก็จะเกิดในสุกติโลกสวรรค์พระองค์ทรงอาศัยความกรุณาจึงได้สเสด็จไปประทับยืนอยู่ที่หน้าบ้านของมัตตกคุณรีโยมมัตตกคุณรีเนี่ยเห็นพอเห็นแล้วก็เกิดความเลื่อมใสเมื่อเกิดความเลื่อมใสย,ยึดเอาปีติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไม่นานเขาก็ทําการะ ไปเกิดในวิมานทองสวรรค์ชั้นดาวบดึงนะก็ตรวจดูกรรมเก่าของตัวเองก็ได้รู้ว่าตัวเ,เองไปเกิดเป็นเทพบุตรมีทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์มากมายเนี่ยเพราะกรรมอะไรก็รู้ว่าเพราะทำความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าแล้วก็นึกถึงพ่อตัวเองพ่อตัวเองเนี่ยก็ไปร้องห่มร้องไห้ที่ป่าช้านะ พร่ำเพลอถึงลูกชายคนเดียวของตัวเองที่ตายจากไปนะก็นึกตำหนิพ่อของตัวเองนะเมื่อก่อนไม่เห็นคิดรักเราสงสารเราเราป่วยก็ไม่ยอมไปหาหมอไม่ยอมให้หมอมารักษาเนี่ยแต่พอเราตายแล้วก็ทำเป็นมาร้องห่มร้องไห้เรียกหาเราท่านก็เลยคิดจะทรมานพ่อคือต้องการข่มพ่อให้รู้จักบาปรู้จักบุญนะนะ ให้เห็นอานิสง์ของการทำบุญก็เลยแปลงร่างลงมาเป็นมัทธกุณรีมนบหน้าตาเหมือนกันเลยโยมนะพรามเห็นก็สงสัยแล้วก็เกิดความรักคิดว่ามานบคนนี้เป็นใครหนอรูปร่างหน้าตาเหมือนกับบุตรของเราเลยเกินถ้าเกิดความรักคข่ขึ้นมาก็ถามว่าท่านร้องให้ทำไมก็ร้องให้อยากได้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มาทำเป็นล้อรถ เพราะว่ารถของเราเนี่ยเป็นทองคําถ้าได้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อเนี่ยมันก็คงจะงามสมส่วนกันอย่างยิ่งนะเพราะว่าพรามเขารับปากว่าจะหาล้อมาให้ไงโย,ยมโยมฟังมานะอันนี้พรามก็พูดกับมานพว่าสงสัยเจ้าคงจะต้องตายเปล่าแน่นอนคงไม่ได้แน่หรอกล้อรถที่ไหนจะทําด้วยดวงอาทิตย์ดวงจันทนระ์นะเจ้านะ่ยมันคนโง่แท้ มานพก็บอกว่าออคนที่ร้องไห้เอาสิ่งที่มองเห็นอยู่นะคือพระจันทร์พระอาทิตย์เนะี่ยกับคนที่ร้องไห้หาสิ่งที่ไม่เห็นเลยเนะี่ยถามว่าใครจะโง่ก,กว่ากันโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้นะว่าใครโง่ก,กว่ากันโยมนะทีนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟังตอนต่อไปนะพรามยอมจำนนแล้วชมเฉยเทพบุตร ลำดับอาพลามได้สดับคำนั้นแล้วกำหนดได้ว่ามาน์นี่พูดถูกจึงกล่าวว่าพ่อมาน์ท่านพูดจริงทีเดียวบรรดาเราทั้งสองผู้ค่ํำครวญอยู่ในที่นี้ข้าพเจ้าเองเป็นคนโง่เขลากว่าข้าพเจ้าอยากได้บุตรที่ทำกาละแล้วคืนมาเป็นเหมือนทารกร้ลองให้อยากได้พระจันทร์ สำนึกตัวเองได้ก็ดีนะโยมดังนี้แล้วเป็นผู้หายโศกเพราะถ้อยคำของมานพนั้นเมื่อจะทำความชมเชยมานพจึงได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่าท่านมารถข้าพเจ้าซึ่งเป็นผู้ร้อนหนักหนาเหมือนบุคคลดับไฟที่ติดน้ํามันด้วยน้ำข้าพเจ้าย่อมยังความกระวนกระวายทั้งปวงให้ดับได้ท่านผู้บรรเทาความโศก ถึงบุตรของข้าพเจ้าอันความโศกครอบงำแล้วได้ถอนลูกศรคือความโศกอันเสียดหัดไทยข้าพเจ้าออกได้หนอข้าพเจ้านั้นเป็นผู้มีลูกศรอ,อันท่านถอนเสียแล้วเป็นผู้เย็นสงบแล้วมานพพ่อมานพข้าพเจ้าหายเศร้าโศกหายร้องไห้เพราะได้ฟังคำของท่านพรามณซักถามเทพบุตร ขณะนั้นพระรามเมื่อจะถามเขาว่าท่านชื่ออะไรจึงกล่าวว่าท่านเป็นเทวดาเป็นคนทันหรือว่าเป็นเท้าปุรินทะสักกะเทวราชท่านชื่ออะไรหรือเป็นบุตรของใครอย่างไรข้าพเจ้าจะรู้จักท่านได้ลำดับนั้นมานพบอกแก่เขาว่าท่านเผาบุตรคนใดในป่าช้าเองแล้ว ย่อมคร่ำครวญและร้องไห้ถึงบุตรคนใดบุตรคนนั้นคือข้าพเจ้าทำกุศลกรรมแล้วถึงความเป็นเพื่อนของเราไตรทศคือเราเทวดานะพราหมณ์ได้กล่าวว่าเมื่อท่านให้ทานน้อยหรือมากในเรือนของตนหรือรักษาบุศสตกรรมเช่นนั้นอยู่ข้าพเจ้าไม่เห็น ท่านไปเทวโลกได้เพราะกรรมอะไรเออก็สง <c oughs> สัยนะตั้งแต่ลูกเคยเกิดเป็นเป็นลูกของพ่อเนี่ยอยู่ในบ้านของพ่อเนี่ยนะพ่อไม่เคยเห็นลูกได้ทำบุญให้ทานอะไรเลยนะแม้อุโบสถตรกรรมก็ไม่เคยได้รักษาเนี่ยบุญอะไรก็ไม่ได้ทำเนี่ยแล้วไปเกิดในเทวโลกได้เพราะกรรมอะไรบุญอะไร ทำให้ไปเกิดในเทวโลกนะมานพก็ได้กล่าวตอบว่าข้าพเจ้ามีโรคเจ็บลำบากมีกายรัศมรสายอยู่ในเรือนของตนได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากกิเลสทุรีข้ามความสงสัยเสียได้เสร็จไปดีมีพระปัญญาไม่สามข้าพเจ้านั้นมีใจเบิกบานแล้วมีจิตเลื่อมใสแล้วได้ถวายอัญชลี เดพระตถาคตเจ้าข้าพเจ้าได้ทำกุศลกรรมนั้นแล้วจึงได้ถึงความเป็นเพื่อนของเหล่าไตรทศเหล่าไตรทศในนี้คือเทวดานั่นเองโยมนะตกลงมานพก็บอกว่าเพราะเลื่อมใสในพระพุทธเจ้านั่นแหละจึงได้ไปเกิดในสวรรค์พรหามถึงพระพุทธเจ้าเป็นสาระเมื่อมานพนั้นกำลังพูดพร่ำอยู่นั่นเทียว สรีระทั้งสิ้นของพร,รามณก็เต็มแล้วด้วยปีติชื่นชมยินดีในคุณของพระพุทธเจ้านะเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นไม่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้ายังกล่าวติเตียนพระพุทธเจ้าอีกด้วยนะพอมาได้ฟังพระคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยทำให้ลุกชายตัวเองไปเกิดในสวรรค์น,นีก็เกิดปีติอิ่มเอิบซาบซ่านขึ้นมาในร่างกายโยม เมื่อจะประกาศปีตินั้นจึงกล่าวว่าน่าอัศจรรย์หนอหน่าประหลาดหนอวิบากของการทำอัญชรีนี้เป็นไปได้เช่นนี้แม้ข้าพเจ้ามีใจเบิกบานแล้วมีจิตเลื่อมใสแล้วถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะในวันนี้แหลขนาดยังไม่ได้พบพระพุทธเจ้านะโยมนะเพียงแค่ได้ฟังคำาล่าล่ำลือนะจากเทพบุตร จากมานพเนี่ยก็ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะแล้วนะสงสัยกลตนีเนาะพอเห็นว่าเมื่อมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยได้สมบัติอันเป็นทิพย์มากมายคล้ายๆกับว่าได้กําไรมากมายโยมก็รีบถือเอาเลยนะโยมนะรีบถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเพื่อหวังผลนะหวังผลก็คงจะ หมายถึงสวรรค์นั่นแหละโยมนะครับเทพบุตรโอวาทพราหมณ์แล้วก็หายตัวไปลำดับนั้นมานพได้กล่าวตอบเขาว่าท่านจงเป็นผู้มีจิตเลื่อมใสแล้วถึงพระพุทธเจ้าทั้งพระธรรมทั้งพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะในวันนี้แลท่านจงเป็นผู้มีจิตเลื่อมใสอย่างนั้นนั่นแลสมทา,านสิกขาบทห้า อย่าให้ขาดทำลายจงรีบเว้นจากปานาติบาตจงเว้นของที่เจ้าของยังไม่ได้ให้ในโลกจงอย่าดื่มน้ำเมาจงอย่าพูดปดและจงเป็นผู้เต็มใจด้วยภรรยาของตน,นโยมศีลห้านะจึงจะไปเกิดในสวรรค์ได้เนี่ยถ้าโยมยังไม่รักษาศีลห้านี้ก็ยังไม่รับประกันนะโยมเขารับว่าดีแล้ว จึงได้พาสิทธคาถาเหล่านี้ว่าดูก่อนยักษ์ยักษ์หมายถึงเทวดาโยมท่านเป็นผู้ใคร่ประโยชน์แก่ข้าพเจ้าดูก่อนเทวดาท่านเป็นผู้ใคร่สิ่งที่เกื้อกูลแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะทําตามถ้อยคําของท่านท่านเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเข้าถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะด้วยข้าพเจ้าเข้าถึงแม้พระธรรม ซึ่งไม่มีสิ่งอื่นยิ่งกว่าว่าเป็นสระณะด้วยข้าพเจ้าเข้าถึงพระสงฆ์ของพระพุทธเจ้าผู้เป็นมนุษย์พิเศษดุจเทพดาว่าเป็นสระณะด้วยข้าพเจ้าจะรีบเว้นจากปาณาติบาตเว้นของที่เจ้าของยังไม่ได้ให้ในโลกไม่ดื่มน้ำเมาไม่พูดปดและเป็นพูดเต็มใจ ด้วยภรรยาของตนโอ้โหโยมเนาะรีบรับปากยืนยันมั่นคงมั่นเหมาะเลยนะว่าอย่างไงยังไงก็ต้องถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะแน่นอนแล้วก็จะรีบรักษาศีลห้าเลยโยมนี่โยมฟังแล้วโยมจะคิดเหมือนพรามหรือเปล่าโยมหรือว่ารอเวลาก่อนจะรอเวลาไหนละโยมนะตายแล้วเนี่ยรักษาศีลห้าไม่ได้นะแตเกิดในนรก เปลือัศสุรกายสัตว์ดร้ฉานเนี่ยโอ้จะไปก้มหน้ารับกรรมทุบหกข้าครวนอยากจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อยากจะมาพบพระพุทธเจ้าอยากจะมารักษาศีลให้ทานเนี่ยโอ้โยมมีแก้ไขยากเลยนะเรียบทาตั้งแต่ชาตินี้แล้วโยมลำดับนั้นเทพบุตรกล่าวกับเขาว่าพรามทรัพย์ในเรือนของท่านมีมากท่านจงเข้าไปเฝ้าพระศาสดาแล้วถวายทาน จงฟังธรรมจงถามปัญหาดังนี้แล้วก็อันตรธานไปณนะที่นั้นนั่นแหลกับสวรรค์และโยมเทพบุตรกับสวรรค์แล้วพราหมณ์ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าฝ่ายพราหมณ์ไปเรือนแล้วเรียกนางพราหมณีมาแล้วพูดว่านางผู้เจริญฉันจักนิมนต์พระโคดม ขอัยฉันจักนิมนต์พระสมณะโคดมแล้วทูลถามปัญหาหลอนจงทำสักการะดังนี้แล้วไปสู่วิหารไม่ถวายบังคมพระศาสดาเลยไม่ทำปฏิสันฐานยืนณที่ควรข้างหนึ่งแล้วกราบทูลว่าพระโคโดมผู้เจริญขอพระองค์กลับทั้งพระภิกษุสงฆ์จงทรงรับพัตตาหาร ของข้าพระอ,องค์เพื่อสวยในวันนี้อืโยมเนาะปกติเขาก็ไม่ศรัทธาอยู่แล้วนะวันนี้มาแปลกนะเวลาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่กราบไม่ไหว้ไม่ทักทายโยมนีมนตอย่างเดียวนะอันนี้เขาคงจะทดสอบพระพุทธเจ้านะลองลองใจพระพุทธเจ้าว่าพระอ,องค์จะรู้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ อืมเขาเขาคงจะมีปัญญามากโยมพรามคนนี้นะเขาก็รักษากริยาเดิมของเขาไว้ได้นะคือกริยาที่ไม่อ่อนน้อมไม่เคารบานะดูสิว่าพระพุทธองค์จะทรงรับนิมนต์มาเสวยที่บ้านเขาไมโยมพระศา,าสดาทรงรับแล้วนิยมคนที่มานิมนต์จะศรัทธาหรือไม่ศรัทธาถ้าพระองค์เสด็จไปณนะที่นั่นได้ประโยชน์พระองค์ก็จะ รับนิมนต์นะเขาได้ทราบว,ว่าพระาศาสดาทรงรับแล้วจึงมาโดยเร็วให้คนตกแต่งขาธิยะโพชนิยาหารไว้ในเรือนของตนพระาศาสดาอันหมูพิสูุทรงวาดล้อมแล้วเสด็จไปสู่เรือนของพราหมณ์นั้นประทับนั่งบนอาสนะที่เขาแต่งไว้พราหมณ์อังคาาแล้วโดยเคารพทีนั้นหมหาชนประชุมกัน ว่าพูดคุยกันว่าได้ยินว่าเมื่อพระตถาคตอันพรามผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินิมนต์แล้วมิจฉาทิฏฐิก็คือเป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนานะโยมนะนมีความเห็นคัดค้านในคําสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วนิมนต์พระพุทธเจ้ามาเนี่ยมูชนสองพวกมาประชุมกันคือ พวกชนผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิพวกเห็นผิดนะประชุมกันด้วยตั้งใจว่าวันนี้พวกเราจะคอยดูพระสมณะโคดมที่ถูกพรามเบียดเบียนอยู่ด้วยการถามปัญหาเออเอเาแล้วนะพระพุทธเจ้าเนี่ยจะตอบปัญหาพรามไม่ได้นะพรามจะถามปัญหาที่ลึกซึ้งเพราะเขาไม่เชื่อไม่เชื่อในคุณของพระพุทธเจ้านะ เขาจึงคิดกันอย่างนี้โยมพวกมิจฉาทิฏฐินะจะมาคอยดูว่าพระพุทธเจ้านั้นถูกพราหมณเบียดเบียนด้วยการถามปัญหาที่ยากๆโย,ย,ยมพวกชนผู้เป็นสัมมาทิฏฐิคือเชื่อมั่นในคุณของพระพุทธเจ้าก็ประชุมกันด้วยตั้งใจว่าวันนี้พวกเราจะคอยดูพุทธวิสัยพุทธลีลานะที่พระพุทธเจ้าจะทรงเอาชนะพราหม์ผู้นี้นะ ด้วยพระดำรัสด้วยธรรมกถาที่ไพเราะนะโยมลำดับนั้นพราหมณ์เข้าไปเฝ้าพระตถาคตผู้ทรงทำพัฒิจเสร็จแล้วนั่งบนอาสนะต่ำได้ทูลถามปัญหาว่าพระโคดมผู้เจริญมีหรือขึ้นชื่อว่าเหล่าชนที่ไม่ได้ถวายทานแก่พระองค์ ไม่ได้บูชาพระองค์ไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้รักษาอุโบสถเลยได้ไปเกิดในสวรรค์ด้วยมาดว่ามีใจเลื่อมใสยอย่างเดียวเท่านั้นโยมมีไหม,มสงสัยที่จริงพรามแกก็รู้มาแล้วแหละโยมแต่แกจะมาถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์จะรู้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ พระศาสดาตรัสตอบว่าพรามเหตุใดท่านมาถามเราความที่ตนทำใจให้เลื่อมใสแล้วความที่ตนทำใจให้เลื่อมใสในเราแล้วเกิดในสวรรค์อันมัตถะกุณดรีผู้บุตรของท่านบอกแก่ท่านม่ใช่หรืออปอ่งทรงรู้แล้วนะว่าพรามคนนี้แกไปคุยกับเทพบุตรมัตตะกุณดรีมาแล้วเนี่ย แล้วแกล้งจะมาถามเราเนี่ยนะพราหมณ์ก็ได้ทูลว่าเมื่อไรพระโคดมผู้เจริญพระาศาสดาตรัสว่าวันนี้ท่านไปป่าช้าแต่เช้าคร่ำครวนอยู่เห็นมานพคนหนึ่งกอดแขนคร่ำครวญอยู่ในที่ไม่ไกลแล้วถามว่าท่านตกแต่งแล้วเหมือนมัตตกุลดรีมีภาระคือระเบียบดอกไม้ มีตัวฟุ้งด้วยจันเหลืองดังนี้เป็นต้นมิใช่หรือ,อท่านไปถามพรามมาแล้วไม่ใช่หรือเมื่อจะทรงประกาศถ้อยคำที่ชนทั้งสองกล่าวกันแล้วได้ตรัสเรื่องมัฏฐกุณรีทั้งหมดเพราะฉะนั้นนั่นแลเรื่องมัฏฐกุณรีนั้นจึงได้ชื่อว่าเป็นพุทธภาษิตคือว่าเรื่องที่เขาไปคุยกันเรื่อง ล้อรถที่ทำด้วยอะไรต่างๆนั่นนะเรื่องพรามว่าหายเศร้าโศกเรื่องพรามขอถึงพระพุทธระธรรมประสงค์เรื่องพรามจะสมาทานศีลห้าอะไรอย่างนี้นะทั้งหมดเลยนะพระพุทธเจ้าได้นำคำพูดของเทพบุตรและก็คำพูดของพรามเนี่ยมากล่าวอีกรอบหนึ่งทั้งหมดเลยก็เลยครั้นพระศาสดาตรัสเล่าเรื่องมัถกุนดรีนั้นแล้วจึงตรัสว่า พรามไม่ใช่ว่าจะมีแต่ร้อเดียวหรือ200โดยที่แท้การที่จะนับเหล่าสัตว์ซึ่งทำใจให้เลื่อมใสในเราแล้วเกิดในสวรรค์ย่อมไม่มีเรียกว่านับไม่ได้เลยเพราะง,งั้นเถอะโยมนะเพียงแค่ทำจิตให้เลื่อมใสยอย่างเดียวนะไม่เคยได้ให้ทานด้วยไม่เคยฟังธรรมรักษาโบธศีลก็ไม่เคยนะ เพียงแค่ทำใจให้เลื่อมใสเนี่ยแล้วเกิดในสวรรค์นับไม่ถ้วนนับไม่ได้นะพระองค์ทรงตัดอย่างนี้มหาชนได้เป็นผู้เกิดความสงสัยแล้วคือมหาชนที่มาประชุมกันทั้งฝ่ายมิจฉาทิฏฐินะโดยเฉพาะฝ่ายมิจฉาทิฏฐินะสงสัยแต่ฝ่ายสัมมาทิฏฐิเนี่ยอาตมาเชื่อว่าเขาไม่สงสัยนะแต่สงสัยที่ว่า เทพวเทพบุตรเขาแปงลงร่างมาเป็นมานพเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเนี้นะเกิดความสงสัยลำดับนั้นพระศา,ศาสดาทรงทราบความที่มหาชนนั้นไม่สิ้นความสงสัยจึงทรงอธิษฐานว่าขอมัตตกุนดรีเทพบุตรจงมาพร้อมด้วยวิมานทีเดียวเธอมีอัตภาพอันประดับแล้วด้วยเครื่องอาภรอันเป็นทิพย์ สูงประมาณสามขาวุธมาแล้วลงจากวิมานถวายบังคมพระศา,าสดาได้ยืนณนะที่ควรข้างหนึ่งลำดับนั้นพระศาสดาเมื่อจะตรัสถามเธอว่าท่านทำกรรมสิ่งใดจึงได้สมบัตินี้เทพบุตรได้ทูลว่าเอาขอไปจึงได้ตัดพระคถาถามว่าเทพดาท่านมีกายงามยิ่งนัก ยืนทำทิศทั้งสิ้นให้สว่างเหมือนดาวประจำรุ่งเทพบดาผู้มีอนุภาพมากเราขอถามท่านเมื่อท่านเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้โอ้โหโยมฟังมาตรงนี้าตมามองดูเวลานะก็คงจะไม่จบนะโยมนะวันนี้เดี๋ยวไงญาติโยมติดตามร,รับฟังเรื่องของมัตตกุณฑลีเทพบุตรได้ใหม่ในวันต่อไปอลละวันนี้ อาตมาภาพรพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่ในการบรรยายต้องขอจากลายญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออิปนให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร